สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับวันนี้คุณครูมาสอนในเรื่องของฉันเป็นใครครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ เพศของคนเราเมื่อเราเกิดลักษณะทางกายโดยกำเนิดจะแสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิง หรือเพศชายซึ่งแต่ละเพศมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปโดยมีอวัยวะเพศที่แสดงว่า เป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือบางคนอาจมีทั้งสองเพศ ในคนเดียวกันซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาติ ซึ่งในสังคมปัจจุบันมีความหลากหลายทางเพศบางคนมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างกันครับ ตั้งแต่กำเนิดครับ เพศชายครับเพศชายคือเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเช่นปู่ตาลุง พ่อพี่ชายน้องชายครับ ในครอบครัวมีพ่อปู่ตาลุงอาที่เป็นผู้ชายหรือบางคนชอบแสดงออกเป็นหญิงครับ ต่อไปครับเพศหญิง เพศหญิงคือเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเช่นย่ายาย ป้าแม่พี่สาวน้องสาวครับ แม่ย่ายายป้าน้าอาที่เป็นผู้หญิงหรือบางคนชอบแสดงออกเป็นผู้ชายครับ เพศหญิงและเพศชายในวัยนี้จะมีลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกัน แตกต่างกันตรงลักษณะของอวัยวะเพศหรือการแสดงออกทางเพศครับ ลักษณะการแสดงออกของเพศหญิงและเพศชายบางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตรงกับเพศโดยกำเนิดครับยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายไว้ผมยาวผู้หญิงไว้ผมสั้นผู้หญิงใส่กางเกงผู้ชายใส่กระโปรง สำหรับผู้ชายทำกับข้าวผู้หญิงเล่นฟุตบอลผู้ชายรักสวยรักงาม ผู้หญิงเข้มแข็ง แม้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกันนะครับเพราะเรามีความสามารถเท่าเทียมกัน ถ้าเราให้เกียรติตนเองและผู้อื่นเราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันครับ ไปดูต่อไป ต่อไปเป็นใบงานครับคุณครูให้นักเรียน เขียนแผนผังความคิดดังนี้ครับ เพศชาย มีใครบ้างครับครูยกตัวอย่างมาให้มีลุงนะครับ แล้วก็ต่อไปนักเรียนเขียนมาครับเพศชายมีใครบ้าง เพศหญิง มีใครบ้างครูจะให้ตัวอย่างมาเป็นแม่ครับ พบกันชั่วโมงหน้าครับขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีแล้วก็ดูแลสุขภาพ รักษาตัวเองครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ